ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก 700,000 บาท การันตีผลตอบแทนรวม 6,160 บาท เหมาะกับใครเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันกับสลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยก ฝาก 100 ลุ้น 10 ล้านบาทในทุกๆเดือนจากธนาคารธกสฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยกนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภท การรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ100 บาทผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคารตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไปอายุการรับฝาก 2 ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ยผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 2 ปีจะได้รับอัตราดอกเบี้ย หน่วยละ 0.4 บาทนะครับคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.2 ต่อปีโดยธนาคารธกส.จะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ฝากไม่ครบ 3 เดือนธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก 2 บาทต่อหน่วยถอนคืนได้ 98 บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย จำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ 2,101,402 รางวัลเป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ 96,990,000 บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่ 1 เสี่ยงหมวดจำนวน 1 รางวัลรางวัลละ 10 ล้านบาทรางวัลที่ 1 ต่างหมวดจำนวน 99 รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้งนะครับจำนวนรางวัล จำนวน 300 รางวัลรางวัลละ 5,000 บาท รางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้ง จำนวน 1,000 รางวัลรางวัลละ 2,500 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวหมุน 1 ครั้งจำนวน 100,000 รางวัลรางวัลละ 600 บาทรางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมุน 2 ครั้ง จำนวน 2 ล้านนะครับรางวัลรางวัลละ10รางวัลละ 10 บาท รางวัลพิเศษเสี่ยงหมวด มี 16 รางวัลด้วยกันรางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับโดยจะจับ นะครับครั้งละ 2 รางวัลนะครับรางวัลละ 1 ล้านบาทโดยจับในปี 2568 ในเดือนมิถุนายนกันยายนและธันวาคมปี 2569 เดือนมีนาคมมิถุนายนกันยายนธันวาคมและปี 2570 ในเดือนมีนาคมนะครับนะรางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะเพราะนั้นใคร นะครับสนใจอยากจะฝากนะครับอยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ธกส.ก็ห้ามพลาด ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก 700,000 บาทจะได้รับ 7,000 หน่วยนะครับโดย 7,000 หน่วยนั้นจะถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวโดยรางวัลเลขท้าย 3 ตัวเลขละ 10 บาทจำนวน 14 หมายเลขด้วยกัน 14 คูณ 10 ก็ 140 บาท 140 บาทคูณ 24 ก็ 3,360 บาท ครบกำหนดจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละ 0.4 บาทนะครับ 0.4 บาทคูณ 7,000 หน่วยเท่ากับ 2,800 บาท รางวัลบวกดอกเบี้ยรางวัล 3,360 บาทบวกดอกเบี้ย 2,800 บาทก็เป็น 6,160 บาทนี่คือผลตอบแทนรวมนั่นเอง ครบกำหนดจะขายได้ในหน่วยละ 100 บาท 40 สตางค์คูณ 7,000 หน่วยเท่ากับ 702,800 บาทนะครับรางวัลนะ 3,360 บาท 2,800 บาทบวก 3,360 บาทเป็น นะครับรวมกันเป็น 76,160 บาทผลตอบแทนคือ 6,160 บาทรับไปเลย ก่อนจากการสลากนะครับออมทรัพย์ชุดมังกรหยกเป็นชุดใหม่นะครับใครสนใจก็ลอง ลุ้นดูนะลองซื้อดูนะครับซึ่งเปิดให้ ซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแคมเปญนี้จะเด็ดจะดวงใครจะถูกรางวัลยังไงลองพิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ